เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจแน่วแน่มุ่งตรงเดนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดวขาขวาทับข,า,ขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะหรือจะไปบีบหัวตาอย่าไปกดลูกในตาให้หลับตาพริมๆเหมือนเปือปอป้อตานิดๆคือหลับตาพอสบายๆต้องสบายนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้ผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเทา้าให้ผ่อนคลายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลายแล้วก็ทำใจของเราเนะีให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้มีความสุขสงบเย็นให้ใจเป็นสุขสงบเย็นสบาย หับตรงนี้สักก่อนนะจ๊ะสีเวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีเนะี่ยให้ทุกส่วนพ่อนคายให้ใจสบายเบิกบานแจ่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผองใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งใจของเราต้องก่งกลีงยงใสๆ สะอาดบริสุทธิ์ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะใจตั้งกิงกลีงทำตัวเหมือนอย่างเราอยู่คนเดียวในโลกคล้ายๆเราอยู่คนเดียวในโลกใจกิ่งกลีงใจใส รับตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะจ๊ะให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจใส่ใสใจเย็นเย็นให้ใจเก่งเกลียงเอเรามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเนะี่ย เราค็น้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของเราให้ใจไปหยุดนิ่งนิ่งนมนมอยู่ที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาด จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือสมมติเราในชี้ขึ้นกลางวางซ้อนกันและวนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองโสงขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูน์กลางกายฐานที่7ให้เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ คือค่อยควางเบาๆบค่อยวๆอยอยวางใจเบาๆสบายสบายหรืจำง่ายง่ายไว้อยู่บริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็วางเบาๆ,ๆแตะใจไปเบาๆ ใจเป็นของละเอียดอ่อนเราต้องค่อยๆวางอย่างนิ่งๆนุๆน่มๆเบาๆสบายๆและกำหนดบริกรรมมันในมิตรขึ้นมาในใจให้ใจมีที่ยึดที่เกาะเพื่อจะได้เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นายจะได้เชื่องมาตรงนี้ได้นะจ๊ะจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นในการกำหนดบริกรรมมาในมิตเป็นภาพทางใจเช่นดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก็น้ำแข็งใสๆ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างน้อยก็เท่ากับแก้วตาของเราเอาพอดีพอดีที่เรามีความร,รู้สึกว่าพึงพอใจเป็นเพชรใสใสหรือก็น้ำแข็งใสใสหรือเราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพประตูรูปองค์พระ เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวันเราจะคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระเราจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นะจ๊ะเป็นบริกรรมมในมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรานึกเอาขนาดองค์พอดีพอดีที่เราพึงพอใจไว้กลางทอง ให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะหรือเราจะนึกถึงระเดคุณหลวงปู่ทองคำที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ไปไปฏิสนธกลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้โดยให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราเหมือนเรามองจากด้านบนด้านเสียรของท่งานลงไปด้านล่างนะจ๊ะ มันมองท็อวิวะเอาขนาดพอดีพอดีที่เราพึงพอใจเนดได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะคือเราคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้นเป็นบริกรรมมณนิมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรามาให้ใจเราไปฟุ้งซ่าน ไปคิดเรื่องอื่นต้องนึกให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบายด้วยอย่าหลุดสักคำนะจ๊ะต้องจำทุกคำนะต้องนึกถึงบริกรรมบานมมิตอย่างใดอย่างหนึ่งให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบายคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกอย่างสบ,บายๆบบถ้านึกแล้วไม่สบ,บายไม่ใช่นึกตั้งสบ,บายๆหรือจะทำความรู้สึกว่ามีบริกรรมมนิษย์สิ่งเหล่านี้อยู่ในกลางทองเอาเท่าที่ได้นึกได้ชัดเจนแค่ไหนนึกออกแค่ไหนที่สบ,บายใจ เราก็เอาแค่นั้นไปก่อนเช่นบางท่านนึกได้ลลัวลังๆแล้วก็เอาแค่นั้นแหละแต่ต้องต่อเนื่องและสบายสบายต้องสบายตั้งผ่อนคลายใจตัง้งใสใสใจเย็นเย็น อย่าลืมคำนี้นะจ๊ะนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่างง่ายๆอย่างสบายสๆอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปเพราะวัตถุประสงค์ที่เราทำอย่างนี้เพื่อให้ใจเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ เพราะฉะนั้นเรานึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นจะลัวๆลางๆก็ไม่เป็นไรบางคนชัดมากบางคนชัดน้อยของใครกัของท่านนะจ๊ะแต่ต้องสาบายสาบายและต้องนึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ให้ต่อเนื่องกันไปถ้าเผลอเราก็นึกใหม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้บรกิกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมา อรหังสมาอรหังภาวนาไปไม่ช้าไม่เร็วนักในระดับที่เราสบายใจภาวนาไปอย่างสบายๆโดยให้เสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะมาจากที่ฐานที่เจ็ดตรงนั้นแหละ สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาไปอย่างสบายสบายอกสบายใจใจปลื้มปลื้มใจเป็นสุขสงบเย็นในการภาวนาทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมมณีมิตรที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆหรือเป็นสีทองหรืออะไรกันแล้วแต่ก็ได้นะจ๊ะหรือประเดี๋ยวคุณหลวงปูองค์ทองคำตรงนี้ที่ตั้งอยู่หน้าเรานี่นะจ๊ะ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเรานึกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรเช่นนึกถึงดวงใสๆเพชรใสๆได้กลับไปเห็นเป็นองค์พระหร,หรือภาพหลวงปู่ทรงคำก็ไม่เป็นไรเราจะเริ่มต้นนึกภาพพริกรรมนิมิตอย่างไหนก็ได้ แต่ว่ากลับเกิดอีกภาพหนึ่งก็ไม่เป็นไรแล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูไปอย่างสบายๆแล้วก็สัมมาอรหังเรื่อยไปพร้อมผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นๆฝึกหยุดแรกนี้ให้ได้ไะ้ลูกนะไอ้ใจเย็นๆใจนิ่งๆ นุ่มๆถ้าสมมุติว่าเราทำถูกหลักวิชาดังกล่าวนี้นะจ๊ะี่เราไม่มองข้ามไปไม่ฟังผ่านไปเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ใจเรานิ่งเริ่มนิ่งพอนิ่งนี่เรามีความรู้สึกว่าตัวเราเริ่มโลง่งเริ่มโปรง่ง เริ่มตัวเบาๆเริ่มสบายๆใจเรากรี๊งกริ๊งรู้สึกว่าเราชอบอารมณ์นี้เนี่ยอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆถ้าเรานิ่งในอย่างนี้นะจ๊ะพอการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็นิ่งต่อไปเฉยๆเดี๋ยวภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมา หรือเปลี่ยนสภาวะความรู้สึกหย,ยาบๆที่ร่างกายเราไปสู่สภาวะที่ละเอียดเหมือนหลุดจากกายหยาบแล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศคล้ายๆเราเป็นอากาศอากาศเป็นเราตัวโล่งว่างๆแล้วก็หายไป สิ่งที่เราทำคือนิ่งอย่างเดิมไปเรื่อยๆคือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จให้เราได้บรรลุธรรมให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละซึ่งมีอยู่ในตัวของเรา โดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมากเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ปะสัม,มาสสมุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระบรมโพธิสัตว์ทุกท่านเมื่อใจท่านมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพระมหาบุรุษทั้งหลายเนี่ย ท่านก็จะหลุดล่อนเข้าไปสู่ภายในจนกระทั่งพุลุนุตตร,ระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาทพุทธเจ้าทุกพระองค์จะใช้วิธีนี้ทั้งหมดเคยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวทิ้งแม้กระทั่งชีวิตคือทิ้งหมดเลยทั้งชีวิตใจก็หลุดเข้าไปสู่ข้างใน ดิ่งไปเรืๆอยๆางกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทญ,ญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลยบรรลุแล้วท่านก็กลับมาสอนพระสาวกให้จดทําทำตามท่านและก็มีพระสาวกบรรลุทำตามท่าน,มา,าม,านมากมายตามแต่กำลังบาร,รมีของแต่ละท่าน ในพระสาวกท่านนั้นบ้างก็เป็นพระอระหันต์บางก็เป็นพระนาคามีบ้างก็เป็นพระสะกัดตกรคมมีบ้างก็เป็นพระโสดาบันบ้างก็เป็นโคตรภูบุคคลคือเห็นพระธรรมกายตลอดเวลานาทักยันก็ห้าวานิดหน่อย บ้างก็เป็นชาลาีบุคคลคือมีชานเข้าถึงกายอรูปภพเข้าถึงกายอรูปภพเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะแต่วิธีการทําแบบเดียวกันนั่งสิ้นเพราะฉะนั้นหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจตตรงนี้สิ่งสําคัญทีเดียวจะหลุดลอดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ จะหลุดพ้นจากวิบากรรมวิบาการใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้จะหลุดพ้นจากกิเลสอสวะพลวัตะก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งติดศูย์กลางกายฐานที่เจ็นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกๆชีวิตโดวยเฉพาะผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ภารกิจที่สำคัญก็คือมาทำใจหยุดใจนิ่งในเองเพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจากกองทุกความทุกทั้งหลายเข้าถึงที่พึ่งที่ละลึกภายในที่แท้จริงและกระทำพระนิพพานให้แจ้งนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลก เพราะนั้นหยุดใจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ลูกทุกคนต้องให้ความอาใจใส่ให้ใจหยุดใจนิ่งู่ที่ตรงนี้ใจหยุดได้หมดแล้วก็เป็นอิสรภาพคือมันจะตกโสนกลับเข้าไปสู่ภายในลดพจน์ความทุกข์ทรม,มานของชีวิต ไดก่ถึงความสุขที่แท้จริงหลุดพ้นจากความมืดไปสู่ความสว่างพปกติมนุษย์หลับตาและจะม,มืดแต่ยุดนิ่งในสนิทลดเข้าไปบรรลายก็จะสว่างแล้วก็เป็นอิสรภาพจากการไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยก็จะเข้าไปเห็นสิ่งที่มีอยู่ภายในเห็นแจ้ง เห็นภาพต่างๆของดวงธรรมก็ดีกายในกายก็ดีระธรรมกายก็ดีจะรู้จักสภาวะของความไม่รู้มาเป็นผู้รู้เกีเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตอะไรต่างๆเราจะเป็นอิสรภาพจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้แจง้งที่เกิดจากการเห็นแจง้งอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะนั้นใจหยุดนีประเดี๋ยวคุณหลวงปู่ทั้งบอกมาใจของพอดีพอลายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ควบคู่กับชีวิตประจำวันจึงจะถูกหลักวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อภรพพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ลูกทุกคนหยุด ใจนิ่งนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้แหละประคองใจเดยวบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยในนั้นเวลาที่เลยอยู่ก็ประคองใจให้หยุดนิ่งกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปหยบิบ